สวัสดีครับ พบกับรายการบาดบองวัยรุ่นนาอุดมครับ
ครับผมไอ้ครับ
นี่
ไอ้เหี้ยหยังกับบ่ฮู้ครับหลงทางครับ
มื้อนี้เราสิไปตัดผมนะครับ แต่ไปหลายร้านแล้วบ่เปิด เอาไปมาครับหลงทาง
จักหลงอยู่ไสครับที่นี่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ไสก็บ่รู้ครับ ตาม จี พี เอส มาพาเข้าป่าไปแล้ว ไปครับเราสิไปกันต่อนะครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตาม จี พี เอส ไป แต่ จี พี เอส พาเข้าป่า เดี๋ยวผมถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องเบิ่งครับอุปสรรคการตัดผม มันต้องง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ที่สิออกจากป่า จี พี เอส ตัวหน้าตัวหลังเข้าป่าเฉย ถ้าตัดผมยังสิอยู่ในป่าผมว่า ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวออกจากป่าถ่ายอีกครับ ผม เห็นบ้าน เดี๋ยวออกจากป่านี่แหละครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เขาแสดงที่ ได้ถามแล้วครับถามแล้วครับบ่มีไผตัด บ่ทางการบ่ตัด
เมื่อกี้ก็ถามเบิ่งนะครับ บ้านโนนเกษม บ่มีไผตัด ผมก็เลย ว่าจะไปโนนศรีต่อนะครับ ไปครับ ฮอดโนนศรีแล้วครับ หาร้าน เอาใช่ครับ น้องรักสองคน
บ่ได้จอดแวะถามบ่ได้ถามจอด
ว่า กลับกล้องยังไงวะ
นี่ไปอันนั้นแหละ โอ้
อยู่ไสน้อร้านตัดผม
มา แม่ บ่แม่แม่ ร้านตะโอนอยู่ไหนอ่ะ
มาในเมืองทุ่งศรีแหละครับพี่น้อง เคยมีตลาดนำวะ เราตัดผมแล้วเรามาบ่
แล้ว
ตลาดไหม
แล้วแต่
ตัดผมเป็นหล่อ
ไปไหนร้านอะ นอน
อยู่ไสน้อครับร้าน ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ ทุ่งศรีนะครับ
ช่วงนี้มันมีร้านตัดผมเนี่ยโตมาก
โอ้ คือเงียบแท้
เขาแม่มันร้านนี่ เขาแม่มันร้านเพื่อนเลยนะพ่อ เรื่องกับอาง อ่าไหนนะ ตายพี่น้องตาย
หรือว่าจอดเบิ่ง จี พี เอส ก่อนบ่ หาเบิ่งก่อน ไผอยู่ทุ่งศรีนะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับว่าร้านตัดผมอยู่ไส คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เงียบกริบ
ไม่มีวี่แววว่าจะเห็นเลย
ฮะ บ่
เออ จริง
มาทุ่งศรีครับพี่น้อง
อ่า
ร้านปิดเบิด จั่งว่าแหละครับ เทศกาลปีใหม่ก็หายากแหน่ครับ จี พี เอส นี่ ไม่น่าเลย ปีใหม่เลย โอ้บ่น่าจะรับ ว่างตั้งอยู่บ่ครับ ครับผม ไปตัดร้านอื่นครับ
ยังบ่เรียกเขา หลังๆอาจจะเนี่ยดีกว่าหลังๆอาจจะเนี่ย อาจจะเป็นเขานะ
นี่แหละครับร้านตัดผมมาฮอดแล้วครับเพื่อสิได้ตัด ช่างก็อยู่ มั้ง
ยังอยู่ยังอยู่ตลอด ตัดผมนะครับ
หาจนพ้อ
ประเด็นก็คือหาพ่อแล้วเขาบ่ได้ตัด
ไก่ตัดก่อนครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่
เพียงจัง
เรียบร้อยครับร้านผมเรียบร้อย เออโคตรเต็มนะ
ไม่แบบ อ๋อเนี่ย นี่บอกเออ
สำหรับวันนี้ครับจบภารกิจครับ ลงป่าแต่กลับมาตัดได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไปแค่นี้ครับคลิปหน้าจะไปเห็นยังกันสร้างแม่มัน หาเบิ่งเอานะครับติดตามตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อี พี แรกนะครับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายบินเลยเด้ อีดีเด้